กูเอาน้ำมันเป็ดออก
ฮะ
คนละครึ่ง
เพราะว่าน้ำมันเอาเบิดเอาน้ำมันเป็ดเอา
มีหรอกขั้วสิเบิดยังเบิด ยูทูบ ได้ได้เดือนละสองแสน ไม่มียังมาเบิด
เออได้ได้
ประชดปะนี่ประชดปะนี่
ข้าวเอาแบบเหรอ บอก นี่ได้กินกะเพราเป็ดไปก่อน
บ่ บ่ใส่
ว้าวโอ้มันออกน้ำมันดีๆตัวนี้
เอาไปกลับเอาไปกลับไป
น้ำมันเป็ดเอาไว้นะเอาไว้ตรงกับขึ้น
บ่ใส่
โอ้ยคือตัวน้ำมันเป็ดว่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้น้ำมันเป็ดว่ะ
โอ้ก็รู้อยู่
หอมใส่เครื่องลงไปจ้า
ไอ้สโตพี่ผิดยัง
โอเค เสียงกระสีดังเจียวจ้าว่ามันนกกระจาบไปเด้อมันนี่อยู่กันหลายคนทีมงานหลายแห่งมันนี่
พี่น้องพี่น้อง
<laughs> เฮ้ยพี่น้องก็เศร้าแล้ว โดนบอกกับพี่น้องตัว
พี่น้องครับพี่น้อง
คนละช่องแล้วอันนี้ YouTube มัน
พี่น้อง
โอ้เขาตาวะ โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
เนี่ยครับเร็วเร็วถนนจันทร์
จำกระ จามกระจุยกระจายเลยสูตรไล่แขกเมื่อกี้เนี่ย มาแล้ววัตถุดิบหลักเขาจ้าโอ้วันนี้ เป็ดไหวเจ้านะ วันนี้มาแปลงเป็นเป็ดไหวเจ้านะจ๊ะ
วนวน
อุ้ยโอ้
ยังไม่ได้ไปเลย
แปลงแปลงแปลงจ้ะแปลง
เอาเรื่องปลาไหมล่ะ
ปลาอะไร
ใส่ปลาหน่อยที่
เจ้ากระเตยอยู่นอกเคยเห็นเงินหามเลยดิเสร็จ
เอาเอา เอามาซอยที่ซิมมึงน่ะมันคืออยู่บ่ทิม
ของแม่
ฮะ
ของแม่
มันเคยอุ้ย
ไปจะซื้อใช่ไหมตัว โอ้พุ่นน่ะโอ้เป็ดโพดดีๆว่ะ เป็ดเจ้าด้วยครับด้วยมันนี่ผัดเป็ดผัดกะเพราเป็ดเจ้ามันนี่เอามาแปลงเอา เพิ่นไหวเพิ่นไหวมันนี่เพิ่นไหว
บ่สองสามทุ่มมันไป
เอาใส่น้ำล้างถ้วยจังหน่อย
เอาไปกับซื้อหมู
ใส่น้ำล้างถ้วยลงมาจังหน่อยครับ
สองสามทุ่มมันเบิดก่อนไง
อี
เบิร์ดตัว
เอาเอากำลังฝุดกำลังหอม
จะคนแซ่บเลยกับสามีแบบแซ่บ
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องมันนี้
รถหลายๆหอมนี่
ทำซ้ายมือ
อ่าผัดใส่กะเพราเนาะกะเพราปลูกเองครับพี่น้อง
เออนี่ก็ปิดเลยได้
เยอะแยะใส่เต็มที่เลยมันนี่
ให้เต็มที่เลย
ปลูกไว้ก็เพื่อการนี่แหละ เพียบเลย
ขมองหน่อยนะ
โอ้ซีอิ๊วดำมันนี่
เอาปากกระมองหน่อยนะ
เอา
ที่อยู่เขา
อ่าซีอิ๊วขาวพี่น้องเหยาะมันลงไป เล็กน้อยถึงปานกลาง อ่ะน้ำตาลครับพี่น้อง
จะมาแล้วไหล
ใส่น้ำตาลเล็กน้อย
แล้วไปกับเอ็มดูอะไรจะเข้ามาแล้วเป็นผู้บานแบบนี้ ไอ้หยุดนะ เออมันว่า
นี่แหละ
โอ้ผู้ใดกินตีน
โอ้ใส่เข้าไปครับ
ไม่อย่างดอกเขาว่าบ่เหมาะสมกันไง
สูรส ตัวแมนดิ
เขาว่าโอ้ยคือได้ผู้สาวงามแท้ว่าว่ะ
รสดีรสดี
เขาก็เห็นลงสตอรี่เหมือนกันอยู่อ๋อแอมแอมเกิด
โอ้เสียงเจ้าเจ้าเนาะ
โอ้ยแอมเปิดตัวแล้ว
<laughs> ทุกคนหลับตาจ้าโอ้ใส่ลงไป นี่จังแม่นไอ้ผงนัวของแท้ชูรส เมื่อกี้รสดี
ไม่ได้เค็มเขาเรียกสาบชาย
หอมหอม
อ่าซอสหอยนางรมจ้าฝาแดงเด้อมื้อนี้ สูตรนี่ จะขายได้ละบ่ฮู้ แต่ก็เป็นตาแซ่บของเขาอยู่หรอกใส่ลงไปโลด เขาทางเขาอยู่
แก็บครับ
อ่าจัดไปมนุษย์ต่อไปจ้า
ยังมนุษย์
คน เปลี่ยนดินสองสองคนนี่นะ
เปียก
อ่ะพี่น้องรอมัน
ยำ
อย่างนี้
ให้น้ำมันแห้งยังน้อยเนาะเพราะว่าผัดนะ
ไอ้น้ำมัน
นอนเป็ด
กะว่าจะผัดให้มันแห้งๆนะ
บ่แม่นน้ำมันเป็ดน้ำ
อ่ารอรอจังหน่อยครับ อืมหลังจากปรุงเครื่องเรียบร้อยคนเรียบร้อยแล้ว
มันเปลี่ยนอีกแล้ว
ก็รอมันมันแห้งๆในน้ำมันแห้งจังหน่อยเนาะอ่ะโอเคแล้วค่อยมารอใส่ผักกันมันเฮา
กระเป๋า
เปลี่ยนกระเป๋าทำไมก็ได้
อยากจะไปติด
อันนี้เป็ดไหวเนาะเป็ดเจ้ามื้อนี้เป็ดเป็ดไหวเป็ดเจ้ากินครับมื้อนี้ง่ายๆมาใส่กะเพราพี่น้องมาเนี่ย เบย อู้หุ่นน่ะถ้วยบักใหญ่เลยกะเพราปลูกเองเนาะใส่ยังไงก็ได้เด้
เฮ็ดเจียวไอ้
อืม กะเพราปลูกเองใส่ยังไงก็บ่ย้าน นี่ใส่ไปเลย อุ้ยถ้วยบักใหญ่พี่น้องพูนยุบลงไปแล้วได้รอบหนึ่ง
ปวดกระเพาะเราแล้วมึง
พูดแล้วล่ะ กระเด็ดมันแตกกันนะวะบ่เด็ดก็บ่มันก็
สารจีนนี่มันนี่
วันนี้วันศาสตร์จีนบ่
สารจีนนี่มันนี่
อ่าเพิ่นว่าศาสตร์จีนมื้อนี้เฮากินของไว้เจ้าได้มื้อนี้
กล้วยสิบ่ว่าแต่เว้ย
เอามาแปลงอะนะมื้อนี้บ่ได้ซื้อวัตถุดิบปานใดก็ซื้อแต่เครื่องเล็กๆน้อยๆ
ใส่กูยังบ่ถึงนี่นี่
ใส่กะเพรามันหอมจ้าโอ้ กะเพราหม้อใหญ่อยู่เบิดก็สมกับเป็ดล่ะเป็ดก็ เป็ดก็หลาย เป็ดจักตัวเป็ดตัวเดียวเนาะ
เป็ดสามตัว
สามตัวเลยบ่นี่
อืม
ป๊าด
เอาแต่เนื้อมันมาเฮ็ด
เออเพราะว่าเอาแต่เนื้อมัน
บ่เห็นเลยนี่
หนึ่ง
เนื้อเทียมนี่นี่
เนื้อเทียมบ่
เออ
พีจี อุ้ยหมอไงเลยพี่น้อง
โอ้หอมเลยบัด
อ้าว หอมมวยหอมมวยแล้วล่ะแต่ อันนี้ก็เป็น เมนูเฮ็ดกินกันเฉพาะทีมงานย่อมๆเนาะ อ่าหลักๆเฮ็ดทุกมื้อแล้วล่ะ มื้อนี้เป็นวันอันนี้วันยังวันสารทจีนบ่
เวลาขับรถอยู่อยู่
อืมวันไหว
บ่เปลี่ยนหรอกคน
อุ้ยพุ่นน่ะหุ่น
เอาจริง
หุ่นดากขนวนก้นมัน
บ่ว่าผมบ่ค่อยบ่ค่อยได้ร่วม
มามามามื้อนี้แซ่บๆกันครับบัดนี้ อันนี้ทายเป็นการ์ตูนตอมอยากเนาะบ่แม่นทายอวดทายอ้างผู้ใดอยากก็ลองหาเฮ็ดกินครับ อยากแนวใดแซ่บแนวใดก็ลองหากินครับ มื้อนี้เมนูเป็ด จังได๋ก็แซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้เด้อพี่น้อง อยากแนวใดก็หาเฮ็ดกินครับ เสียงส้มแซวในมื้อนี้อยู่กันครบทีมงาน อยู่กันหลายคน อ่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นมันก็บ่คือกันเนาะ บางมื้อก็บ่มีไผบางมื้อก็เงียบมิดซีรี ต่างคนต่างหาทำงานเฮ็ดอูเฮ็ดหยังมื้อนี้มันอยู่ครบทีมครับ อ่ะโอเคครับผม
เปิดตัวเด้มันขึ้น
เดี๋ยวกินเพื่อครับผม
ลง TikTok ก็ไม่ว่ามันขึ้น
แซ่บๆนำกันครับผม
แต่กูบ่ฮู้ว่า